มันไม่ยังไม่วิบวับเฮ้ย
Match found.
มาแล้ว
กูเจอทีมจีนมาดิ
เอาละ
มั่วส่งสีอะไรเนี่ย The OG Friend
The Original Friend
อุ้ยตัวโหดแน่เลยตัวเฮียเนี่ยเราแรกเขาชอบเปิด A กันเราไปเปิด B ไป
สี่ตัวแล้วหนึ่งสี่ตัวแล้ว
ไปเลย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 
ได้นะ
ระวังมิดระวังมิดระวังมิดเดินกันมาระวังมิด
ค่อยค่อยค่อย
ไปไม่ได้
เวลาเหลือเวลาเหลือเห็นแล้วสามตัว
มาได้เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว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 
วิ่งวิ่ง
อุ้ยมันมาแล้ว
เออ
ตั้งแม่งดิพี่
กลัวเหมือนกันอ่ะ
อันรับเตอร์มาแล้วรับเตอร์มาแล้ว
เฮ้ยโอ้
One enemy remaining.
สวย
หลังดูแม่เอง
นีออนอยู่ตรงเนี้ย
มันทั่วเลยครับมันทั่วเลย
สแกนอีกกี่วิวพี่
2 วิสแกนไหน
One down.
ใช้เลย
You fought well. Reload. Multiple enemies A.
พอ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 ถอยมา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 อยู่นี่สองตัวถอยมาถือปืนไว้ถือปืนไว้
Alarm bot out. Alarm bot down.
เฮงเปิดบอทเฮงเปิดบอท
Last player standing. One enemy remaining.
อ้าวเออไม่ทันไม่ทัน
Toxins going up.
ว่า
One down.
30 seconds left.
Goodbye. Toxin screen down.
10 seconds left.
My double.
Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
Once more into battle.
เอ้ยมีใกล้ตัวนึงใกล้ตัวนึงระวังในสโมกระวังในสโมก
ทำมีดทำไม
ตรงนี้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 อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าสโมกอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าเคเจเลโคเจโรอยู่นี่เยอะอยู่นี่เยอะถอยถอยได้ไหมถอยได้ไหม
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
อยู่นี่เยอะเยอะมากโอเมนเคเจ
Reloading.
แล้วก็เคเจเกโกโอเมนไม่ชัวร์โอเมนเอ้ยมิดตัวนึงมิดตัวนึง
บอกสวยดิอยู่หรอก
ครับ
Poison orb emitting.
ครบทีครบทีครบที
30 seconds left.
เข้าแล้ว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 
สวยสวย
Get out of my way.
One enemy remaining.
กระสุนพี่หมด reload เสร็จแล้ว
Poison's off.
เกโกะล่าสุดเห็นอยู่สกรีนเอ้ยไม่ใช่อยู่ไอ้นู่นอะ snowman
อยู่
เอาลาวข้างบนข้างบนอีกตัวนึง
Don't get in my way.
Area clear.
Spike planted.
เป็นงี้ลูกก่อน
Enemy removed.
โดด
อย่าโดนตอนไหนสองกระบอก
Here.
ได้หมด
One enemy remaining.
พี่จอยอ่ะ
อ่ะอยู่ yellow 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 yellow
What a way to die.
สามตัวสามตัวสามตัว
เห็นนีออนกับโอเมน
พี่โก
โอเมน
โอเคได้ได้ B ได้ B ได้ B
เลน่าอยู่ mid
อะไรนะเฮง
โดนโอเคสวย
อ่ะ snowman ตัวนึง snowman ตัวนึง snowman ตัวนึงนี่ตำแหน่งนี้
ครับ
นีออนอยู่นี่นีออนอยู่นี่
ครับอะไร
Dead fool.
เห็นเกมเก็บ พี่โฟนเก็บ Phantom พอดี
อู้
นีออนดิ้งนีออนดิ้งนีออนดิ้ง
อุ้ยหนึ่งสองสาม
One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ back site back site back site
Last player standing.
สวยไป defuse อย่าเพิ่งเอาตัวพี่
นี่ไงเอาตัวพี่
นี่ไง
นี่ไงเอาตัวพี่
โทษพี่เจนโทษโทษจริงๆช้ามันช้าช้าไปไหน
Rain is toxins going up.
มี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 เฮ้ย wall ไม่คุมข้างบน wall ไม่คุมข้างบนกลัวพลาดกลัวพลาดเขาไม่ยอมหันหน้ามาว่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เยอะอยู่นี่
Poison orb emitting.
เดินเดินมานี่เดินมานี่อีกอีกอีก
Reloading.
Toxins failing.
เคโอเคโออยู่นี่เคโออยู่นี่
ดู yellow กับพี่เต๋าเต๋าจะหมดระยะพี่เต๋าเต๋า
เต่าเต่า
หน้าพี่สองตัว
เขาพี่มาเต๋าเขาจะโผล่เยอะเดี๋ยว
One enemy remaining.
mid ท้ายท้าย mid เลย
จริงปะไหนพี่ขอดูหน่อย
Long.
เอ้าจริงว่ะ
เอาไปได้
ระวัง B ระวัง B ระวัง B ระวัง B
mid นี่พี่เจมส์โทษพี่เจมส์โทษ
เจ๊
ถอยเลยถอยเลยให้ถอยยัง
หาย
ระวัง B ระวัง B ระวัง B เมื่อกี้มีสาม
เจมส์เร็วพี่ควรระวังนะพี่ควรบอก
บอดดาวบอดดาวบอดดาวบอดข้างหน้าบอดข้างหน้า
สวยพี่พล
เจมส์ระวังไปหาเจมส์นะ
เจมส์สวย
Squashed.
อ้าวสวย
วิ่งวิ่ง mid เต็มเลยวิ่ง mid เต็มเลย
Get out of my way. My ultimate is
เอามาเลยมาเลย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
มาเลยมาเลยมาเลยนี่มาเลยครับ yellow เอ้ยซาโนเคียพี่เต๋าพี่เต๋าเต๋า
เอ็ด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 พี่เจมส์เอ็ดพี่เจมส์
วิ่งวิ่งเข้าไปแล้ว
เอ็ดพี่เจมส์เอ็ดพี่เจมส์
เก็บป่ะเอาพี่เจมส์เอาเห็นไหม
One enemy remaining.
เอ็ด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  มีอีก
อยู่หน้าพี่ตรงนี้หน้าพี่ตรง
ไป B นะไป B นะไป B นะไป
เมื่อกี้ Chamber อยู่ B
B นะ A หมดเลยครับอยู่ A หมดเลยอยู่ A หมดเลย
โอเคโอเค
A หมดเลยปะไม่รู้ว่า
One enemy remaining.
เอนะ
Chamber ล่าสุดอยู่ B Chamber ล่าสุดอยู่
เบอร์นิว
B รอรอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
30 seconds left.
You were charming.
เยี่ยมากอะ B อะ
Toxins going up.
Enemy spotted A.
Spike down A.
มีคนฟันบอยอยู่อ่ะข้างบนก็มีคน
วิธีนะผมมีติบอกได้ว่าเอ๊ะแต่ว่าเจ๊เนี่ย
Spike down A.
หมดแล้วนะพ่อไม่รู้อะพ่อไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
One enemy remaining.
อ่ะ105 105 105อ๋อมี ulti มี ulti มี ulti
A.
เออนั่นแหละ โดนแล้ว ชนะไปจบพี่
นะนะบายไอ้แกคุยคุยไอ้คู่หนีเลยหนีเลยหนีหนีหนี